วันนี้นะครับเรามาเจอกับ Mr. Funny อีกรอบหนึ่งนะฮะในร้านของเล่น Mr. Funny Toy Shop นะครับ วันนี้มีอัปเดตใหม่เข้ามานะฮะเป็นบอส ซึ่งอยู่ท้ายเกมเลยนะฮะต้องเล่นอีกรอบหนึ่ง ตามเพื่อนไป เปิดสวิตช์ power เปิดไป เฮ้ย เพื่อน เสียงหัวเราะ ใครกันหัวเราะ หายไปแล้ว โอ้คุณฟันนี่หายไป นี่ไง มันมีทางอยู่ตรงนี้เนี่ยอู้ ว่าแล้ว ครั้งที่แล้วผมไม่ได้สังเกต แต่ไปไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้ เพื่อนไปด้วยกัน เพื่อนไปด้วยกัน ไปด้วยกัน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> เพื่อน มันต้องกระโดดข้าม โอ้ โอเค ว่าแต่เพื่อนเฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวรอหน่อยเพื่อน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 มานี่แล้วเพื่อน เพื่อนมานี่ขึ้นมามานั่งได้สองคน มาเร็วมาเร็วมาเร็วอยู่ไหน spawn มายังเฮ้ยขับยังไงเนี่ย อ๋อมันต้องคลิกไปข้างหน้าเดี๋ยว ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาข้างหลังขึ้นมานั่งขึ้นมานั่ง เออนั่นแหละโอ้นั่งได้3คนเลยเหรอโอเคนะพร้อมนะ ไปแล้วนะ มันไม่ไป <laughs> รู้แล้วกำลังหัดขับอยู่ เดี๋ยวก่อน มันขับยากเพื่อน กระโดดไปก่อนแล้วกันตรงนี้ เฮลิคอปเตอร์มา โอ้ขับยากมากเร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วขึ้นมา ทางนู้นทางนู้น โอ้ มันไม่ไป มัน <laughs> มันไม่ไปเพื่อน Let's play together ใช่เพื่อนเดี๋ยวหัดขับแป๊บหนึ่งนี่ไงมาแล้ว เห็นไหม easy easy เดี๋ยวมันถอยหลังมันถอยหลัง เฮ้ยสูงไปสูงไป โอเค ไปต่อ เฮ้ยมาแล้ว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  ทางนี้ทางนี้ หาลูกศร หาลูกศร นี่เลี้ยวขวามาเลี้ยวขวามา เลี้ยวซ้ายไป ขึ้นไปเลยเป็นขึ้นไปเลยเป็นขึ้นไปเลย <laughs> โอเค easy เอาตรงนี้เฮลิคอปเตอร์เหมือนกัน red light green light เหรอ ไม่ต้องห่วง ไปได้ไหมเนี่ย เอาไม่ได้ เฮลิคอปเตอร์ไปไม่ได้ตรงนี้เอ้ยไปได้นี่นี่ไง ไม่ยิงด้วย <laughs> เพื่อนไปรับไหม เดี๋ยวเราไปรับเองเพื่อน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมานั่นแหละ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ <laughs> มันไม่ไป <laughs> โอเคมันไปละ ค่อยๆไปทีละนิด มันไปช้ามาก ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็กระโดดข้ามอันนี้ ไปต่อ เกมที่3นี่ตัวช่วยของเรา บินขึ้นไปสิ อ่าฮะ ขึ้นไปขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนสูงสูงสูง ขึ้นไปสูง นี่แหละ <laughs> จับถึงไหมล่ะ ฮะ เจ้า Mr. Funny แน่จริงก็ตามมา ต่อยไปเลยต่อยไปเลย ต่อยไปเลย ต่อยไม่โดนหรอก เฮ้ยตรงนู้นมีมินิเกมด้วยเหรอ มันคืออะไรตรงนู้น2 1 เย้ easy speed ต่อ ลงมาฮะ กลิ้งหัวโขกลงมา ประตู ด่านต่อไปตรงนี้คือ วิ่งหนี ไม่ต้องห่วงเรามี speed วิ่งไปเลย มาตรงนี้มาตรงนี้ โอ๊ย <laughs> ทำไมเดินเร็วโอ้ยตาน่ากลัว เรียบร้อย ตรงนี้ขึ้นมาข้างบนนะฮะ ตรงที่มาที่รถตรงนี้นะฮะเลี้ยวซ้ายกลับมาข้างหลังนะครับข้างบนจะมีทางขึ้น ไปรับตราพิเศษ ของขวัญจากคุณฟันนี่ ได้ตรามาขอบคุณที่ให้ของขวัญครับ อ้าวเพื่อนซิ่งรถ นะฮะเพื่อนขับรถเราขับเฮลิคอปเตอร์ <laughs> ง่ายกว่าเยอะ ไปทางไหนนะทางนี้ใช่ไหม สบายสบาย เอ๊ะเพื่อนไปไหม เพื่อนจะไปหรือเปล่า เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนไปเปล่า ไปเปล่าเนี่ยขึ้นมา ไปเปล่าเอ๊ะติดเดี๋ยวเอา อ๋อเราสามารถ <laughs> แบกรถไปได้ด้วยโอ้ยระเบิดระเบิดเลย <laughs> เอาเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์หาย เดี๋ยวก่อน โอเค เอาใหม่เพื่อนไปด้วยกันไหมเนี่ย ขึ้นมาสิ รถมันหนักเมื่อกี้ขึ้นมา ขึ้นมา นั่นแหละ ก่อยดีนะ อ๋อผมรู้แล้ว คือถ้าเกิดมันติดพื้นแล้วมันจะติดบั๊ก มันไม่ขึ้นจริงๆด้วยเวลามีเพื่อนนั่ง มันขับยังไงเนี่ย มันไม่ขึ้น เราไม่ได้จะแกล้งเพื่อนนะ เดี๋ยวเพื่อน เอาใหม่ ขึ้นมาใหม่ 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 เนี่ยพอเพื่อนนั่งแล้วมันหนักอ่ะ มันไม่ไป จริงด้วย ถึงว่าล่ะตอนแรกทำไมไปไม่ได้ มาแบบ VIP ไป โอ้โห ไม่ชอบด่านนี้เลย <laughs> มันต้องอย่างนี้ ไม่งั้นไม่ผ่านสักที เอ๊ถึงแล้ว ไป โอเค มาตรงนี้ บินขึ้นไปต่อ ขึ้นไปเลย เฮลิคอปเตอร์ ดีมาก เฮลิคอปเตอร์มุดท่อไป โอ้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 ยังไม่ได้เหยียบเลย <laughs> ขับผ่านก็ไม่ได้ โอเค ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ ออกมาข้างนอก มันชูดยังไง กดคลิกใช่ไหม ลงไหม ลงไหมเนี่ย มันลงหรือเปล่าเมื่อกี้ เย้ ได้แล้ว ได้ตรามานะฮะ ตรงนี้ชุดบาส ด้านนี้ก็เหมือนเดิม เฮลิคอปเตอร์ไป <laughs> easy อีกแล้ว รถไฟมา ไป ขับเองคราวนี้
ฉันจะพาแกตกลงไปข้างล่างเอง <laughs>
ร่วงลงมาแล้ว ตกลงมา ตกลงมา ด่านสุดท้ายนะฮะ นี่คืออัปเดตใหม่นะครับ เป็นบอส เราต้องใช้ Rocket Launcher ในการสู้ คุณสามารถอัปเกรดบาซูก้าได้ คูณ 10 ความเร็วในการยิง เอามา เท่าไหร่ 60 Robux มาเลย ไม่เกรดพลังเยอะจัง เกรดพลังเยอะ โอ้ ยิงทีละขา ยิงทีละขา ไปแล้วขาหนึ่ง โอ้โห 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 ยิงรัวมาก แต่ไม่โดน มันต้องยิงตรงไหนเนี่ย พลังไม่ลดเลย อ๋อ ด้านนี้ อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน โอ้โอ้ห้ามเหยียบ สองขาไปแล้ว ขาที่สาม สามขาไปแล้ว สี่ขาไปแล้ว พังแล้วเหรอ ง่ายมาก โอเคฮะ นี่คืออัปเดตใหม่ใน map นี้นะฮะ Mr. Funny Toy Shop นะครับ กับบอสใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ